อ้าว วันนี้มากองปราบมาศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมาทำอะไรครับวันนี้
ครับ
ใครเป็นแกนนำมาป่ะมีไหมของคุณอะไร
คนนี้เลย
คุณอะไรครับ
พูดเอง
ช่วยกันพูดช่วยกันอธิบายหน่อยว่าวันนี้มาทำอะไร
ครับผม ก็ มาแจ้งความร้องทุกข์ครับ เพราะว่าคดีมันไม่คืบหน้า มันฉ้อโกงตั้งแต่ปี 63ยันปี
ครับ
65 66ครับ ทุกวันนี้มันก็ เราก็อยากคดีคืบหน้าบ้าง
อ๋อ
ครับผม
เฮียสมแมคโครครับหลอกขายทาง
ครับ
Facebook หลอกขายรถแมคโครครับผม
ซื้อแมคโครไป
ซื้อแมคโครพอโอนเงินแล้วปิด Facebook หนี
ตกลงเจริญหรือว่า
มันเปลี่ยนโปรไฟล์ไป
เจริญแท็กเตอร์ อ๋อมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนหน้าเฟซ
เปลี่ยน
ครับผมจะเปลี่ยนไป
บุ๊กไปเรื่อย
ใช่ครับเปลี่ยน
เรื่อยๆ
เป็นเฮียสมมั่งเจริญมั่งแท็กเตอร์
Facebook
ครับผม
ของผมจะเป็นเจริญแท็กเตอร์
ครับซื้อไปคันละเท่าไหร่อ่ะ
155,000ครับ
รถอะไรนะ
รถไถคูโบต้า
รถไถคูโบต้า
ใช่ครับ
ราคา100,000
155,000
แล้วเราโอนตังไปแล้ว
โอนไปแล้วครับ
หมดเลย
ใช่ครับ ก็มีรายการการโอนนะครับ
ครับเราสั่งซื้อไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่วันที่29ครับ
29 เดือน
เมษา
เมษายน
ปี65
เราไปเห็นจากไหนใน Facebook เขาใน
ใน Facebook ครับ Facebook
Facebook เขาประกาศขาย
ใช่ครับ
ไป100,000 กว่านี่ราคามือหนึ่งเหรอรถมือหนึ่งหรือมือสอง
มือสองครับมือสอง
มือสองอ๋อแล้วเราก็สนใจ
จะเป็นราคามือสองใช่ครับ
เราเห็นรูปที่เขาโพสต์
ใช่เราก็จะมีการโอนค่ามัดจำประมาณนี้ครับ
อ๋อมัดจำค่ามัดจำไปก่อน
มัดจำก่อนแล้วทีนี้เขาก็จะ ตกลงบอกว่า
5,000 5,000
รถส่งขึ้นเทรลเลอร์อะไรส่งสินค้าเขาก็จะปริ้นเอกสารมาให้ว่าจัดส่งวัสดุ
อ๋อ เขาจัดส่ง วัสดุแล้ว
มาให้ใช่ครับแล้วเราก็ต้องโอนตัง
ที่เหลือ
ส่วนที่เหลือให้ทาง บัญชีชื่อ เอาชื่อด้วยไหมครับ เนี่ยเขาจะบอกว่าจัดส่งรถขึ้นมาแบบเนี้ย
อ่าอ่า
ให้โอนตัง
อ๋อนี่เขาถ่ายรูปว่าตอนนี้ได้ส่งแทรกเตอร์มาแล้ว
ใช่ครับ
ที่เราสั่งซื้อ
เขาจะออกเป็นแบบนี้มาให้
เราก็โอนตังไปที่เหลือให้เขาไป
ใช่ครับ ส่วนที่เหลือก็คือเราจะโอนแล้วทีเนี้ย เราก็จะโอนไป
ครับ แล้วคราวนี้เราก็นั่งรอรถแทรกเตอร์
ใช่ครับ รถก็ไม่มีมา
อ๋อที่เขาจะส่งมา
แล้วทีนี้เขาก็จะปิดเพจหนีเลย
ปิดเพจด้วยไม่ใช่บล็อกอย่างเดียว
ใช่ครับ ก่อนที่เราจะหลงเชื่อทีเนี้ย
ครับ
มันจะมีกลุ่มของเขาเนี่ย
เออ
คนที่เคยซื้อรถคันเนี้ย
ครับ
บอกว่ามีรถจริง
เขาไปคอมเมนต์
มีรถใช่ครับเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ไปดู
เขาไปแสดงความเห็น ว่าได้รับรถจริง
ว่ามีใช่ครับ
ทำให้เราเชื่อ
ผมก็เลยทำให้หลงเชื่ออีกขึ้นกว่าเดิม
กัน
ก็มีชื่อร้านว่าคนไหนคือเคยได้ อย่างกรณีนี้เขาก็จะมีชื่อบอกว่า สวนกล้วยไม้
เอ๊ะ
อยุธยาประมาณเนี้ยเขาสั่งซื้อแมคโคร
อ๋อ แต่ให้เครดิตว่าเขาได้สินค้าจริงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ทำให้คนอื่นเนี่ยหลงเชื่อ
ใช่ครับ
ของคุณที่แสนกว่าบาทของคุณเท่าไหร่ครับ
95,000ครับ
95,000เป็นรถอะไร
และคดีรถแมคโคร
รถแมคโคร
ครับแต่คดีไม่คืบหน้าตั้งแต่ปี63ตุลา 63 ครับออกหมายเรียกไปแค่2
อ๋อตั้งแต่ปี63 แล้ว
ครั้งยังไม่ไปไหนเลย
ออกหมายเรียกคนไอ้เจ้าของบัญชีนั้นไปก็ไม่มา
ครับผม ยังไม่มาครับผม
พบตำรวจ ของคุณ
ของผมก็150,000เหมือนกันครับ
ซื้อรถอะไร
ซื้อรถไถครับ
รถไถ คันเดียวกันป่ะ
รถไถนาเหมือน
คันเดียวกันเลยครับ
คันเดียวกันนะ
กันเลย ใช่ครับ
ของคุณ
รถไถนาเหมือนกันครับ
รถไถนาราคาเท่าไหร่
155,000ครับ
ซื้อ Facebook ของใคร
เจริญแท็กเตอร์ครับ
เจริญ แท็กเตอร์
ครับผม
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนครับ
65ที่ผ่านมา
ครับ65ที่ผ่านมา
แล้วเขาก็ มัดจำก่อน
ครับโอนไปหมดครับครับ
ใช่ไหม ครึ่งหนึ่ง
หมดเลยครับ
หมดเลยอ๋อโอนไปหมดเลย
ครับผม ครับ
ไม่กลัวว่าเขาจะเบี้ยวเหรอถึงจะโอนตังค์หมด
ผมโดยหลักของผมแล้วผมเป็นพ่อค้าก็คือส่วนมากถ้าผมเห็นรูปเห็นรถก็ว่ามีของจริงผมก็พร้อมจะโอนเต็ม
อ๋อ
จำนวนทุกครั้งอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยไม่เอะใจเพราะว่าการ
แล้ว
เกิดคนเราอะคิดว่าเหมือนคนอื่นจะเหมือนเราเพราะว่าเราอะวิดีโอคอลนู่นนี่นั่นเห็นรถลูกค้าเห็นเราก็ส่งรถจริง
เห็นหน้าเขาด้วยไหม ได้คุยกับเขา
อันนี้เห็นหน้าได้คุยได้พูดคุยท
ได้คุยครับ
ได้คุยเห็น
างโทรศัพท์ทางไลน์ทาง Facebook เห็นตัวเห็นรถ
อ๋อ เห็นตัวเห็นตัวได้ยินเสียงเขาด้วย
ได้ยินเสียงแล้วเห็นของที่จะขายด้วย
เห็นของที่จะขายด้วยรถที่ขาย
เราก็
ทำให้เราเชื่
ทำให้หลงเชื่อใจ
อใจ โอนตังไปหมดเลย
โอนตังไปหมดเลยครับ
เสร็จแล้วสุดท้าย
สุดท้ายวันแรกยังไม่บล็อกเฟซนะครับ
ครับ
ยังคุยปกตินู่นนี่นั่นแล้วทีเนี้ยผ่านมาช่วงประมาณ3 โมงของวันรุ่ง
อ่ะ
ก็จะปิดเฟซหนีบล็อกเบอร์ครับก็โทรติดต่อไม่ได้
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ไปหลอกรายอื่นอย่างที่อยู่ในกลุ่มของผมหมดแล้ว
รถเราซื้อรถอะไรนะ
รถแทรกเตอร์คูโบต้า
แทรกเตอร์มีภาพดูไหมที่
มีครับมี
สินค้าที่เขาบอกว่าที่เขาประกาศขาย
ครับจะเปิดรูปให้ดูครับ
เราซื้อมาใช้งานหรือว่าซื้อมาขายต่อ
ซื้อมาใช้งานครับผม
ซื้อมาใช้งานเอง
ครับ
ใช้ทำอะไร ไถนา
ไถนาครับไถนา
ไถนา
นะฮะรถไถที่แกส่งรูปมาให้ดูนะ
อ๋อ
ฮะเป็นรถไถประมาณนี้แล้วก็ ชื่อหน้าเฟซเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อืม
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันสะท้อนมันโอเค
ครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีการพูดคุยครับนู่นนี่นั่นการโอนตัง
อ๋อ อืม
เนี่ยฮะ
โอเค
ครับผม
ของคุณโดนอะไรบ้างครับ
เงินรถไถแทรกเตอร์ครับครับ
ไถเหมือนกันแทรกเตอร์ราคาเท่าไหร่
ไอ้155,000ครับ
55,000
ครับ
โอนตังไปหมดทีเดียวเลย
ไอ้มัดจำ5,000 ก่อน
มาจำก่อน แล้วก็
ใน พอเขาเอารถขึ้นรถสไลด์ก็โอนไปอีก
ส่งภาพให้ดูว่าเอารถจัดส่งแล้ว
ครับ
เราก็โอนที่เหลือเขาขอให้โอนที่เหลือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมเบ็ดเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
วันที่2 เมษายน
2 เมษายนที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แล้ว ต่างคนต่างก็แจ้งท้องที่มาบ้างแล้วบางคนก็ยังไม่แจ้งใช่ไหม
ครับใช่ครับ ครับ
แล้ว วันนี้มาพบตำรวจปสใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ตำรวจแนะนำยังไงบ้าง
คือต้องไปที่สถานีที่แจ้งความให้ไปเดินเรื่องกับทางเจ้าหน้าที่
ไปเลย แล้วทางตำรวจปสก็จะประสานให้ไหม
ก็คือให้ทางตำรวจ
ให้เราจัดการเองครับ
ให้จัดการเอง
อ๋อแนะนำให้เรากลับไปท้องที่ที่เราแจ้งความไป
เพราะว่าเราเขาไม่มี
อืม
แล้วอำนาจการ
อำนาจที่
ใช่ครับ
สอบสวน
จะสอบสวนครับไม่มีประโยชน์ครับ
อำนาจการสอบสวนก็เป็นของท้องที่
ครับเป็นของท้องที่
วันนี้มาพบสื่อมวลชนแล้วเราอยากจะร้องเรียนอะไรกับสื่อมวลชนบ้างพูดมาเลย
อ่า
ฮัลโหลครับ
ก็อยากร้องเรียนถึง
อยากให้ช่วยอะไร
อยากให้ติดตามกับคนบุคคลพวกนี้ว่ารู้เบาะแสให้แจ้งข่าวด้วยครับเพราะว่า
เออยุตุลายุ
ดีแต่ไม่ได้หลอกคนอื่นเพิ่มครับเพราะว่าเป็นผู้เสียหายถ้าใครโดนก็น่าจะมีความทุกข์มาก
บ ซ้ำนี่เด้อไปพอดีกับ
แต่ไม่อยากให้ เพราะเขาไม่เป็นคนยิ่งใหญ่ครับ
เห็นว่าเฟซบุ๊กนี่ก็ยังเปิดอยู่
ยังเปิดขายอยู่ครับ
ยังเปิดขายอยู่ปกติครับเพราะว่ายังโกงได้ปกติเลยครับผม
ก็ยังจะมีคนหลงเชื่อคิดว่าเขาขาย
หลงเชื่อหลงผิด
ใช่ครับ
แทรกเตอร์รถไถนาจริงๆรถแทรกเตอร์รถเขาขายรถกี่ประเภทรถมือ
ครับ ครับ มีแมคโครบ้างรถสไลด์บ้างแล้วก็แท็กเตอร์คูโบต้าแล้วก็ แมคโครแบบคูโบต้ามันมีหลายรุ่นครับมีหลายรุ่นหลายแบบครับผม
โอเค โอเค อยากจะเตือนเพื่อนๆเกษตรกรเรายังไงไม่จะได้ไม่หลงผิดไปอุดหนุนเขาอีก ไปหลงตกเป็นเหยื่อเขาเนี่ยอยากจะบอกอะไร
ก็ถ้าจะซื้ออะไรก็ให้เก็บเงินปลายทาง
เออ
ดีที่สุด
ไม่งั้นก็ชนมือเลยครับนัดชนมือดีกว่านัด
อย่าโอน
นัดชนมือดีกว่า
ชนมือดีกว่าเห็นของชนมือเลยครับจ่ายสดหน้างานเลยครับ
เห็นของแล้วจ่ายตังค์ เออ
จะดีที่สุดครับ
ดี
ครับ
โอเค
ถ้าการโอนมันก็ผิดพลาดกันได้ครับ
ครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอโชคดีครับ
ครับ ครับ ครับ
โชว์มาทุกเลยโชว์มาทุกคนโชว์มา โอเคครับขอบคุณมากครับ
มันเอารูปโปรไฟล์อื่น
เอาโปรไฟล์ของคนอื่น
ครับ
ใช่ไหมมาสร้างนี้
ครับ
ซึ่งก็จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
เปลี่ยนชื่ ออาจจะชื่อเดิมครับส่วนมากแต่ว่ารูปอาจจะเปลี่ยนบ่อยครับ
เนี่ยพี่ ตอนนี้มันยังออนขายอยู่เลยนะ
นี่ยัง
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย
นี่ยังเปิดขายอยู่ประกาศขายอยู่เลย
ยังมีคนหลง
จะมีคนหลงเข้าไป
เข้าไปนะเนี่ย
อ่าอ่า
แบบเนี้ย นะพี่ เนี่ย
แต่นี่
มันจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวนะ
อีกอันนึงที่มันใช้อยู่
เนี่ยมันจะประกาศ ราคาขาย
อ่า
เนี่ยเป็นแบบนี้
ก็มีคนเข้าไปกดดูกดถูกใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนไปแสดงความเห็นใช่ไหม
เนี่ยเฮียแสนเนี่ย เจริญแท็กเตอร์เฮียแสนเฮียอะไรบ้าง
เนี่ยอย่างคนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คนที่บอกเคยได้รถเนี่ยผมก็เคยลองเช็คดูเขาบอกว่าได้เขารีวิว แต่ที่ไหนได้ชุดพวกนี้ที่ว่าได้รถเนี่ยคือกลุ่มเดียวกันเลยใช่ครับ
หน้าม้าหน้าม้าเขาหน้าม้าเขา
ครับหน้าม้าล่อครับ
หน้าม้าเลย
หน้าม้า
เออเออ
เนี่ยอย่างกรณีคนเนี้ย
ครับ
คนชื่อกล้วยนะครับเดี๋ยวผมพูดกล้วย
ครับ
เดี๋ยวนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับนี่คือหน้าม้าเลย
อืม
ที่บอกได้รถอะ
อืม
จากเจริญ ผมให้ขึ้นไปดูอีก
นี่มันทำให้คน เข้าไปดูแล้วก็เชื่อ
ใช่ครับ
คิดว่าได้รถจริงๆครับ
เขาก็ยังใช้รูปคนเนี้ย หลอกขายอยู่เนี่ยคนคนนี้ไม่รู้
มีการส่งของ อ่า
ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าเนี่ยคนคนนี้
อ๋อ ครับ
ตัวยังเป็นสารวัตรเลยนะคนเนี้ยเนี่ยคนที่ร้าน กล้วยไม้เนี่ยบอกว่าได้รถใช่ไหม
อ่า
ทีนี้ผมเคยเข้าไปเช็คดูเขาบอกว่าส่งจริงครับคนเนี้ย
อ่า อ่า
เฮียเจริญเนี่ย ส่งจริง
อ่า
เขาก็รีวิวบอกว่าพี่ช่วยซื้อเลยไม่ต้องโดนโกงเนี่ยเขาก็จะส่งบอกว่าส่งรถประมาณเนี้ย
อ๋อ
เขาจะทำแบบนี้เลย เนี่ยครับ ทุกอย่างเลย
อันนี้ของคุณติดต่อซื้อไปตั้งแต่เมื่อ
วันที่17 18นี่แหละครับ
17 18 พฤษภา
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เอาสลิปที่คุณโอน
มีนาครับมีนา
มีนาเสร็จแล้วแล้วก็เอาสลิปที่คุณโอนตังไปชื่อของคุณไปประกอบกันกับรถที่เขาจัดส่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แท็กเตอร์ที่เขาจัดส่ง แต่ปรากฏว่าจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้รถ
มีแต่อากาศ
ยังไม่ได้รถเลย โอเค เขาเรียกรถทิพย์
ของผมก็เหมือนกัน
กลายเป็นรถทิพย์เหรอ
ของ ใช่ครับของผมก็เป็นเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช้รูปเราเลยเหรอ
ใช่เป็นรูปชื่อรูปภาพของผมนี่แหละ
ใช้ภาพเรา เออซึ่งเขาน่าจะได้ไปจากใน Facebook ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปใส่เนี่ยประกอบกันกับ
ครับ เนี่ยของผมเนี่ย
ประกอบกับรถ
เนี่ยที่เป็นชื่อผมเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับ สุขสวัสดิ์สิมมาลาน่ะ
เออเอียงนิดนึงเอียงมาโอเค เอียง
ไปนะครับขอตัวนะ
โอเค
ได้ไหมครับทีนี้
ได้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 
ครับนี่แหละ
เออโอเค
พอแฮกได้ทีนี้เป็นโพสต์ขายว่าได้ผมได้รถไปเรียบร้อยแล้วคนที่หลงเชื่อคนนี้จะหลง จะซื้อทีเนี้ยก็ไม่ได้ของเหมือนกันเลยทีเนี้ย
เออโอเคก็เอาเราไปหลอกอีกทีหนึ่ง
ไปหลอกอีกที
ครับ
ไปหลอกต่อต่อทอดทอดทอดไปอีก